Late at night, the bed don't seem so wrong.
สะบัดหัวก่อนสะบัดหัวก่อน
โอ้โห ฝีมือไม่มีแต่ปากดีมากครับ เริ่มนะครับ คุณปอน Akuma กับอดัม เอส เอฟ
กระโดดหลบพลังโคตรเทพเลย
สุดยอดมา
อ้าว
โอ้โหโดนยิง
พี่โอ๊ยเลย
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์มา
อ๋อ
โอ้ โอ้โห สวยครับ
โอ้ อ้าว
โอ้โห จังหวะนี้ เป็นไงอ่ะ เข้ามาสิ โอ้ ยกที่สองครับ ยกที่สอง
โซนนิ่ง
มันต้องอย่างนั้น
อะไรกินหรอก
พลังล้านเปอร์เซ็นต์หมดไปแล้วนะ
มีหัวเราะเลยอ่ะ
มีอีกล้านไหมเอามากู้หน่อย
มีหัวเราะเลย หวานอย่างเงี้ย
หวานหวาน
มา เข้ามา อาดามบอกเข้ามา
เอา
โอ้โห กันได้
ใจเย็นใจเย็น
เอ้ย มาแล้ว แล้วไม่โดน แต่ยังแลกกันอยู่ สวยครับ โอ้โห จังหวะ มันพอดีมาก โอ้โห มาแล้ว แล้ว
อย่าเข้าไป
ยังไงสกัด
แล้วอะไรแล้วอะไร
จะจะเก็บวินอีก จะชนะหรือเปล่า
ชนะดิ
จะยัง
พูดเองด้วยนะ
ยังไง Akuma มา Akuma
เออขอ
สกัด
เฮ้ย หูดูดู
อาดัม Akuma แมตช์ตัดสิน
อดทนอดทน
โคตรมันน่ะ ไม่มีคำบรรยาย มันโคตร โอ้โห เริ่มโซนนะครับ Akuma
แจม
เอาแล้ว
โซนได้ดีโซนได้ดี
แต่สกัด แต่อาดัมน่าจะลุยกับพี่ไตมามาบ่อย น่าจะ โซนกลับได้เหมือนกันนะ
แจม
แต่สกัดพี่ไตมันปล่อยพลังกลางอากาศไม่ได้นี่หว่า ลืมไป ใจเย็นๆครับตามวิถีตามวิถีของอดัมชนะแน่นอน confirm จะแพ้ก็มึงพูดนี่แหละ เล่นไป
อย่า
ขออภัยในบางลีลาที่หยาบ
โซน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 
ไม่โอ้โหไม่ติด
โซนโซน
ใจเย็นครับ โอ้โห เมื่อกี้เห็นแมตช์ Akuma กับตำรวจแล้วใช่ไหม ต้องคำนวณเส้นทะแยงมุมดีๆนะ เส้นลุงเส้นแวง โอ้โห เล่นกันแบบ
เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นมาก
เฮ้ยใจดัก
โอ้โห ไทเกอร์
อย่าเฮ้ย เย้ เย้
โอ้ย